ค่ะพาไปดูความสามารถของน้องๆ โรงเรียนโปลิเทคนิคลานนากันบ้างค่ะ ซึ่งนักศึกษาโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ค่ะ ชนะเลิศแข่งทักษะอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ในโครงการสัปดาห์การบูรณาการการศึกษาวิชาการ ต่อยอดความร่วมมือการศึกษาระหว่างไทยจีนค่ะ ที่โรงแรมอโมราท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สถาบันขงจื่อเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้แลกเปลี่ยน และสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างนักศึกษาอาชีวะไทย และนักศึกษาจีนระดับปริญญาโท กับโครงการสัปดาห์การบูรณาการการศึกษาเชิงวิชาการและอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ภายใต้หัวข้อภาษาจีน เครื่องมือ เอ ไอ และ TikTok โดยนายลิ่วเซิงกงสุลฝ่ายพาณิชย์ สถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางสาวเหลียนเชิน ผู้อำนวยการฝ่ายจีนสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และผู้เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมมอบเกียรติบัตรและแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ผ่านการอบรม
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนการสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างตัวแทนนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาไทยจากทั่วประเทศและนักศึกษาจีนระดับปริญญาโทร่วมสร้างสรรค์ผลงานทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์การพัฒนาช่องทางการค้าออนไลน์การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อขยายตลาดเชื่อมโยงองค์ความรู้เชิงวิชาการเข้ากับความต้องการที่แท้จริงของภาคธุรกิจผลการแข่งขันปรากฏว่านักศึกษาจากโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่นะครับได้รางวัลชนะเลิศประกวดโครงการธุรกิจอีคอมเมิร์ซพร้อมนำไปต่อยอดสู่เส้นทางอาชีพในอนาคตครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
这一次呢，我们请职教委从泰国的四大区——泰东北、泰北、泰中、泰南，都为我们精选了两所优秀的学校。
ที่ได้ผ่านโครงการนะคะเราก็เห็นว่าสี่วันที่ผ่านมานักเรียนของเรานะคะได้ทำผลงานดีมากครับแล้วก็เห็นในสมัยดิจิทัลนี้นะครับถ้านักเรียนได้มีภาษาจีนแล้วก็บวกอุปกรณ์แล้วก็บวก
那么。
TikTok แล้วก็บวกอีคอมเมิร์ซนะคะก็สามารถนำสินค้าได้ขายที่ทั่วโลกรวมถึงเข้าสู่ตลาดของประเทศจีนด้วยค่ะ